สวัสดีครับผม อยู่กับผมอาร์มริมเล วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า CBR ห้าร้อย อาร์ อันนี้เป็นตัวปี สองศูนย์สองสี่ หรือ สองศูนย์สองสาม เนี่ยแหละครับ ก็หลักๆเลยที่เราเห็นนี่เลย ได้โช้คหัวกลับดิสคู่มานะครับผม อันนี้เป็นโช้คของโชว่านะครับผม เอส เอฟ เอฟ เอส เอฟ เอฟ บี พี นะครับ คันนี้เป็นสีแดงนะครับผม สวยๆเลย ไม่มีตำหนิเลยครับผม คันนี้ก็ค่อนข้างเดิมๆครับ เจ้าของไม่ได้แต่งอะไรมาก ไปเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลย อย่างแรกที่เราเห็นนะครับผมเป็นชิลนะครับผม ชิลโหนก สีสโมกนะครับ คันนี้ ได้ลงมา มีการหม้อน้ำมา ตรงรุ่น CBR ห้าร้อย อาร์ นี่ที่ผมบอกดิสได้มาเป็นดิสคู่ซ้ายขวา สวยๆนะ พอ Honda ได้โช้คหัวกลับมาแล้วใส่ ห้าร้อยเนี่ยดูสวยเลย ได้มามือเบรกเปลี่ยนให้นะครับผม ของสั่งมาแล้ว แต่ว่าศูนย์ยังไม่ส่งมาให้ มือคลัตช์เดิม คลัตช์นุ่มๆเลย slipper clutch ไฟเลี้ยว แอล อี ดี คันนี้ คันนี้ท่อเดิม กุญแจหนึ่งดอก ยางหน้าและยางหลังเหลือๆเลยครับ สเตอร์เหลือๆผ้าเบรกแน่นๆ คันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากเลย ไปเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์คันนี้อยู่หมื่นสี่นะครับผม ผมบอกเลยคันนี้ใครได้ไปอ่ะคุ้มสุดละ เลขไมล์สวยๆหมื่นสี่มาเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง ด้วยความที่ว่าเป็นท่อเดิม เสียงท่อเดิมของ Honda ก็จะนุ่มๆหน่อยก็อันนี้ก็รับตัดได้ อันนี้เป็นท่อเดิมครับผม ก็สำหรับรายละเอียดเจ้าคันนี้ทิ้ง เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม ท่านใดสนใจติดต่อรถได้ทางเพจ RR Superbike หรือเซลล์ที่ขายอยู่ออนไลน์ได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ผมกับเจ้าหมวกไก่ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ